ตอนนี้เขากำลังพ่นยาครับที่พัทยาเหนือนะครับ ตอนนี้ผมอยู่โรงแรมดุสิตธานี พ่นยา พ่นอะไรพ่นยาโควิดนะเนาะเขาเรียกพ่นยาโควิด เพราะว่าพัทยาเขาปิดเมือง มาวันนี้วันแรกที่ปิดเมือง ล็อกดาวน์ เขาพ่นยาฆ่าเชื้อโรค ขณะนี้เวลา 3 ทุ่มกว่าๆ โอ้รถเขาอุปกรณ์เขาทันสมัยมาก นึกว่าอะไร กินฉิวมาหอดผีเลยตัวนี้ ดีครับ